สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
วันนี้เรียกว่ามันดีเป้าอีกคนนึงก็แบบฉลองเราจะกู้150 ล้านอีกคนนึงก็ได้มีชื่อเข้าชิง
ครับ โห
เออกล้องนี้ใช่ไหมครับโอเค
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่พระเอกร้อยล้าน
โห ไม่กล้าใช้เลยเขินมากตอนเนี้ยครับก็ดีใจนะครับที่ ถึง150ล้านแล้วเมื่อกี้พี่ๆบอกว่าถ้ารวมทั่วประเทศแล้วก็150นะครับก็ ดีใจมากๆเพราะว่าเก่งคิดว่า รายได้ทุกอย่างอ่ะมันมีความสำคัญอยู่เพราะว่าเราคิดว่า มันคือ ความหมายโดยในคือ key message ที่เราต้องการจะสื่อมันออกไปได้กระจายกว้างขึ้นเยอะมากๆแล้วก็ที่สำคัญอยากให้มันไปไกลถึงต่างประเทศเลยครับผม ก็
ไปแน่นอนไปอยู่แล้ว
อ่ะแล้วน้องเราวันนี้มีชื่อเข้าชิงด้วย
โอ้ยก็ดีใจมากๆครับที่ปีนี้ก็มีชื่อเข้าชิงแล้วเนาะแบบว่าจริงๆแอบคิดว่าเอ้ย แอบอยากเข้าชิงในปีที่เขมจิราเรา on แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเข้าชิงตั้งแต่ปี
อ่า
ก็เดี๋ยวมาตอนเข็มมาเป็นคู่ไง
นี้เลย
ใช่
โอเค ซึ่งก็ดีใจมากๆขอบคุณทาง MINT Magazine มากๆครับที่เห็นใน
ครับ
potential ของน้ำปิงแล้วก็ ให้มีชื่อเข้ามาเข้าชิงเนาะแค่นั้นน้ำปิงก็ดีใจมากๆแล้วครับเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆแต่ที่สำคัญเลยก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ถึงแม้ว่าแฟนคลับพี่ๆแฟนคลับของน้ำปิงจะยังไม่ใช่ด้อมที่แบบว่า ใหญ่เบิ้มเนาะแต่ว่าพี่ๆทุ่มเทกันมากๆแบบ
ครับ
เราสู้ยิบตาแบบว่าแล้ว
สู้ยิบตา
สู้จนวินาทีสุดท้ายจริงๆคือเราเห็นเลยว่าทุกคนตั้งใจมากๆแล้วก็อยากทำให้ น้ำปิงภูมิใจร่วมไปกับเขาซึ่งไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้ได้น้อยมากน้อยแค่ไหนคือเราภูมิใจกับทุกๆคะแนนที่ทุกคนกดโหวตมาให้เลยเพราะว่า
ครับ
มันไม่ได้โหวตง่ายๆ
เออ
ขนาดพี่ชายคนนี้นะกว่าจะกดโหวตได้แต่ละคะแนนหนูก็เลยบอกว่า งั้นพี่เก่ง ไม่ต้องแล้วก็ได้ครับ
งั้น พี่เก่งไม่ต้องกดแล้วครับ
<laughs> เพราะว่าแบบว่าไม่งั้นพี่เก่งต้องให้ปิงสอนทุกขั้นตอนหนึ่งว่าโอเคงั้น ให้เป็นกำลังใจให้พี่ๆแฟนคลับแล้วก็คนที่สามารถทำได้ก็ให้เขาทำดีกว่า
เก่งเก่งก็เลยแบบไปลง story แล้วก็แปะลิงก์แทน
เป็นกำลังใจให้พอแล้ว
อ่า
เรียกว่า Lucky in Game Lucky in Love ปะ
อะไรนะครับ
Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love หรือเปล่า
หรือเปล่าครับ
หรือเปล่าต้องให้น้องตอบแล้วกัน
ก็ถือว่า lucky in game อยู่นะช่วงนี้ก็
อ่า
พี่ก็งานแบบว่าแน่นมากงานคู่ก็แน่นเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่า ครับผม
lucky in love ก็ lucky in love นะครับความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็ค่อนข้างดี
อ่า
ไม่ได้มีทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันความสัมพันธ์กับพ่อแม่ก็ดีกับ
เออ
ดี
น้องก็ดีกับพี่ก็ดี
อือฮะ
กับเพื่อนก็ดี
เออแล้ว
แล้วพี่เก่งอะครับ
ครับ
ดีไหมครับความสัมพันธ์
พี่เก่งเหรอคะ
ดีครับ
lucky in love ไหม
Lucky in Love ดี แต่ Lucky in Game ก็ ดี เพราะว่า
ไม่มันต้องไปคู่กันชีวิตเรา
ไม่ค่อยได้นอน
อ๋อไม่ค่อยได้นอน แต่ไม่ lucky in
อ๋อเกมแบบนั้น
ไม่ lucky in นอน
อ๋อโอเค
เป็นอย่างนั้น
ครับผม
อ่ะอย่างนี้เราถามหน่อยสิเมื่อไหร่มันจะมีเซอร์ไพรส์ให้กันล่ะวันนี้ก็วันพิเศษแล้วนะ
ไม่จริง
โอ้ผม คือผมอะก็รออยู่ว่าน้องจะเซอร์ไพรส์อีกไหม ก็รออยู่จนถึงตอนนี้แหละ
เออเราถึงตอนนี้ อ้อนเขาสิลองอ้อนลองอ้อนเขาดู
โอ้ผมอ้อนไปหลายครั้งละ
ๆเออลองอ้อนลองอ้อนออกสื่อเดี๋ยว
ลองอ้อนต่อหน้าพี่สื่อเผื่อมันจะได้
โอ้โหก็ไม่ให้สักทีอ่ะ
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยแล้วจะใจอ่อนแล้วเดี๋ยวจะหยิบออกมาแล้วเนี่ย
อ้อนต้องหันไปมองหน้าเขาน้องมองคนอื่นได้นะ
ให้เธอ
ให้เธอคืออะไรใจเหรอ
อันนี้สั่งแล้วเนี่ยไม่อ้อนเลยอ่ะ
อ้อนอ้อนไม่ไม่ อ้อนอ้อน
ไม่แต่จริงๆนะปิงอ่ะ เตรียมอะไรเสร็จสรรพแล้วว่าจะเอามาให้เขาวันนี้แต่ว่า มันภารกิจมันแน่นมากวันนี้
แน่นมากวันเนี้ย
คุณธลิตวิ่ง3งานน้ำปิง2งานก็เลยแบบว่างั้นเดี๋ยวเราเก็บไว้ในวันที่เรา มีเวลาไปกินข้าวกันหลังจากทำงานดีกว่าอะไรเงี้ยจะได้แบบว่าเห็นของขวัญแบบ
ใช่ ไม่รีบไม่รีบ
ชัดๆแต่บอกเลยว่า น้ำปิงใช้พลังงานไปกับของขวัญชิ้นนี้เยอะมากๆบอกเลยว่าน้ำปิงใช้ความรู้ความสามารถที่มีมาตั้งแต่อายุ1ขวบจนถึงอายุ23ปีเนี่ยในการรังสรรค์ชิ้นนี้ออกมาพี่มุกก็รู้ดีว่าของขวัญชิ้นนี้เนี่ยมันยิ่งใหญ่
ครับ หนึ่งขวบเหรอ
มีคุณค่า
บ้านดินน้ำมันหรือเปล่า ถ้าหนึ่งขวบตอนนั้นพี่ปั้นบ้านดินน้ำมัน
น้ำปิงปั้นถ้วยกาไก่ไปให้พี่เก่งเอาไว้กินข้าว
อ๋อก็
เป็นถ้วยรางวัลของน้ำปิงที่ให้พี่เก่ง
อาจจะเป็นไปได้
ล้อเล่นแต่เดี๋ยวถ้ามีแล้วเดี๋ยวให้พี่เก่งถ่ายอวดลงเดี๋ยว
ใช่ครับ
สุดท้ายวันนี้เป็นวันดีๆช่วยอวยพรให้กันและกันหน่อยสิ
ก็วันนี้ไม่ขออะไรมากครับก็ขอรางวัลให้น้องกลับบ้าน
อุ้ย
นี่จริงๆ อย่างที่คุยกับน้องครับว่า น้องมีชื่อก็คือดีใจแล้วครับเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นน้องใหม่ในวงการด้วยน้องมีชื่อเข้าชิงก็แบบดีใจมากๆแล้วแต่ถ้าได้ก็คิดว่า
ได้ครับ
มันน่าจะเป็นกำลังใจให้น้องในการทำงานต่อไปเรื่อยๆครับผมใช่
ครับก็ น้ำปิงก็ขออวยพรให้อวยพรเหรอแต่เขาอวยพรได้ไหมแต่ว่าก็ขอให้พี่เก่งแบบว่า เดินทางไปสู่การเป็นพี่ดารา200ล้านนะครับมันก็ไม่ไกลเกินฝันเนาะแต่ไม่ว่าจะไปถึงตรงไหนจุดไหนนะครับ ก็ดีใจกับพี่เก่งเสมอมากๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าจะ support ตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆก็ขอให้สบายใจอุ่นใจว่าเส้นทางที่คุณจะเดินไปไม่ว่าจะทางไหน จะมีผมอยู่นะครับก็ขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนหนังพี่เก่งแล้วก็ขอบคุณมากๆอีกครั้งนะครับแฟนๆของน้ำปิง
ครับ
แฟนๆของเก่งน้ำปิงที่
ครับผม
สนับสนุนแล้วก็ support ในการโหวตครั้งนี้ที่เป็นรางวัล Rookie of the Year อะไรเงี้ยครับมันเกินความคาดหวังของน้ำปิงไปมากๆแล้วทุกวันนี้ก็รู้สึกขอบคุณเสมอกับการมีอยู่ของพี่ๆแฟนคลับนะครับก็ไม่ว่าผลจะเป็นออกมายังไงก็
ครับ
ยินดีมากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ยินดีกับทาง
ครับ
MINT Magazine ด้วยนะครับ MINT Award ใดๆที่ครบรอบนะครับ แล้วก็ดำเนินกิจการธุรกิจมาขนาดนี้ก็ขอให้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับ อ่า
โอเคค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เสิร์ฟพี่เก่งง่วงแน่เลยลูก
อะไรนะ